สวัสดีค่ะ พบกับ Rocker วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าที่กำลังฮอตแล้วก็ฮิตสุดๆเลยนะคะ และเป็นสินค้าที่ทุกคนจะต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ
Giffarine Repairy Snail Color Moisture Sunscreen SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกค่ะ ตัวช่วยเด็ดดูแลผิว สวยครบในหนึ่งเดียว เรามาดูกันที่เนื้อโลชั่นกันเลยดีกว่าค่ะ
4 3 2
ตัวนี้เป็นเนื้อโลชั่นนุ่ม บางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมเร็ว หูเลิศมากๆอะ่ะ
4 3 2
ออกมาทั้งทีค่ะ ไม่ได้มีให้เลือกแค่สีเดียวนะคะ มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกัน สีที่ 1 ค่ะ สี Pink Rose นะคะ สีที่ 2 สี Natural Ivory สีที่ 3 สีเบจค่ะ ซึ่งวันนี้นิกก็ใช้สี Natural Ivory สีที่ 2 นั่นเองค่ะ เลือกตามสภาพสีผิวแล้วก็สไตล์การแต่งหน้าของแต่ละคนได้เลยนะคะ คุณพระดีงามอะไรเบอร์นี้ ทิปง่ายๆ โชว์ผิวสวยใส หลังล้างหน้าในตอนเช้าเริ่มที่ลงบำรุงกันก่อนเลยนะคะ วันนี้นิกใช้ Repairy Snail Serum เซรั่มที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ของกิฟฟารีนค่ะ กดไปเลยค่ะ 4 ปั๊ม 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 ตบตบแปะแปะฟินเวอร์ จากนั้นก็ทาโลชั่นหรือครีมกันแดดที่ใช้เป็นประจำนะคะ ส่วนวันนี้นิกใช้โลชั่นกันแดด Edelweiss SPF 50 PA บวกบวกค่ะ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทากันแดดให้ได้ประสิทธิภาพต้องทา 1 ข้อนิ้วค่ะ แต่วันนี้พิเศษกว่านั้น โดยที่นุกนิกจะเริ่มทากันแดดแค่2ส่วน3ข้อนิ้วก่อน แล้วตามด้วยโลชั่นกันแดดปรับสีผิวในขั้นตอนต่อไปค่ะ เพิ่มความ bright ด้วยโลชั่นหน้าใส Giffarine Repairy Snail Color Moisture Sunscreen SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกค่ะ นุกนิกเลือกใช้เบอร์ 2 ค่ะ ปริมาณก็เศษ1ส่วน3ข้อนิ้วนะคะ เพื่อให้ผิวดูมีออร่าสวยแล้วก็ใสเหมือนเพิ่งตื่นนอนเลยค่ะ วอร์มนิดๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทาเลยค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ซึมซาบสู่ผิวไม่ทิ้งคราบแล้วก็ไม่มันด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ลงแป้งฝุ่นได้เลยค่ะ สี่ขั้นตอนง่ายง่ายค่ะ เท่านี้ก็ได้ผิวสวยใสแล้วค่ะ
และนี่ก็คือไอเทมเด็ดโดนใจประจำซัมเมอร์นี้นะคะ สาวๆ คนไหนที่สนใจอย่าลืมไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ